หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย ติช นัท ฮัน
บทที่สาม หญ้าคาหนึ่งหอบ ก่อนล่วงสู่ภวังค์นิทรารมณ์ พระสวัสติยังนั่งอยู่ภายใต้กอไผ่ และหวนคำนึงถึงช่วงวันเวลาที่ท่านพบกับพระบรมศาสดาเป็นครั้งแรก ตอนนั้นท่านเพิ่งอายุได้สิบเอ็ดขวบ แม่ของท่านเพิ่งเสียชีวิตได้ไม่นาน ทิ้งให้ท่านดูแลรับผิดชอบน้องๆร่วมสายโลหิตสามคน น้องสาวคนสุดท้องยังแบเบาะอยู่ ไม่มีนมให้กิน โชคช่วยที่มีชายคนหนึ่งในหมู่บ้าน ชื่อนายรามภู ได้จ้างสวัสติให้เลี้ยงควายฝูงหนึ่ง มีควายใหญ่สี่ตัว กับลูกควายอีกหนึ่งตัว ดังนั้นสวัสติจึงสามารถรีดนมควายได้ทุกวัน เพื่อนำไปให้น้องสาวน้อยกิน เขาดูแลเลี้ยงควายอย่างรับผิดชอบที่สุด เพราะเขารู้ดีว่า เขาต้องรักษางานนี้ไว้ มิฉะนั้นน้องสาวของเขาก็ต้องอดตาย นับแต่พ่อตาย หลังคาบ้านของพวกเด็กๆ ไม่เคยมีการมุงใหม่เลย ทุกครั้งที่ฝนตก รูปากต้องรีบกุลีกูจอเอาเศษกระเบื้องมาปิดรูรั่วกันฝน พาลาอายุเพียงหกขวบ แต่ต้องหัดทำกับข้าว เลี้ยงน้องสาวที่ยังแบเบาะอยู่ และออกไปหาไม้ฟืนในป่า แม้เป็นเพียงเด็กหญิงเล็กๆคนหนึ่ง เธอก็สามารถนวดแป้งเป็นขนมปังจปาตี เลี้ยงครอบครัวได้ น้อยครั้งที่พวกเขาจะสามารถหาซื้อ แม้กระทั่งผงกะหรี่จำนวนเล็กน้อย เพื่อนำมาปรุงอาหาร เมื่อสวัสตินำฝูงควายเข้าคอก กลิ่นอันเย้ายวนของแกงกะหรี่ที่อบอวลมาจากครัวของนายลามภู ทำให้เขาถึงกับน้ำลายไหล จปาตีชุบซอสแกงกะหรี่กับเนื้อกลายเป็นอาหารหรูหราที่พวกเขาไม่เคยได้ผ่านพบเอาเลย นับแต่พ่อตายจากไป เสื้อผ้าของพวกเด็กๆดูดีกว่าผ้าคีริ้วหน่อยเดียว สวัสติเองก็มีผ้าคลุมขาดๆอยู่ผืนเดียวเท่านั้น เมื่ออากาศหนาว เขาจะเอาผ้าสีน้ำตาลอันเก่าคร่ำมาคลุมไหล่ แม้ผืนผ้าจะเก่ามอซอ แต่มันก็มีค่าสำหรับเขา สวัสติต้องเสาะหาทำเลดีๆสำหรับเลี้ยงควาย เพราะหากเขานำฝูงควายกลับเข้าคอกโดยที่พวกมันยังหิวโซอยู่ เขารู้ดีว่าจะต้องถูกนายรามภูเฆี่ยนตีเอาแน่ ยิ่งไปกว่านั้น เขายังต้องบรรทุกหญ้าฟ่อนใหญ่กลับบ้านทุกๆเย็น เพื่อให้ควายได้เคี้ยวกินในเวลากลางคืน ยามเย็นเมื่อยุงชุม สวัสติจะก่อควันไฟไล่ยุงให้ควาย นายรามภูจะจ่ายค่าจ้างแก่เขาเป็นข้าวสาร แป้ง และเกลือทุกๆสามวัน บางวัน สวัสติสามารถจับปลาจากริมแม่น้ำเนรัญชรามาได้สองสามตัว เขาจะนำกลับมาบ้านให้พี่มาทำกับข้าว บ่ายวันหนึ่ง หลังเสร็จจากอาบน้ำให้ควาย และตัดหญ้าได้ฟ่อนใหญ่แล้ว สวัสติรู้สึกราวกับตกอยู่ในภวังค์อันเงียบสงบแต่เดียวดาย ภายในป่าอันเยือกเย็น เขาทิ้งฝูงควายให้เล็มหญ้าณชายป่า และมองหาต้นไม้สูงสักต้น เพื่อใช้เป็นที่พักพิงเอาแรง ทันใดนั้น สวัสติต้องหยุดชะงัก มีบุรุษผู้หนึ่งกำลังนั่งสงบเงียบอยู่ภายใต้ต้นอสัตถพฤกษ์ ซึ่งห่างจากตัวเขาไม่เกินยี่สิบเก้า เขาจ้องมองบุรุษผู้นั้นด้วยความพิศวง เขาไม่เคยเห็นผู้ใดมีท่วงท่านั่งสง่างดงามเช่นนี้มาก่อน หลังของบุรุษผู้นั้นเหยียดตรงแนว เท้าทั้งสองของเขาซ้อนอยู่บนต้นขา เขานั่งอยู่ในท่าที่มั่นคงที่สุด เปลือกตาของเขาหรี่ลงครึ่งหนึ่ง มือทั้งสองประสานวางไว้บนตักอย่างเบาสบาย เขาครองผ้าสีเหลืองหม่น โดยเปิดไหล่ไว้ข้างหนึ่ง กายอินทรีย์ของเขาฉายรัศมีอันสวยงาม เยือกเย็น และทรงกฤษดานุภาพ เมื่อได้เห็นบุรุษผู้นี้เพียงครั้งเดียว สวัสติรู้สึกปิติสดชื่นอย่างประหลาด หัวใจของเขาเต้นแรง เขาไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใดเขาจึงมีความรู้สึกพิเศษต่อบุคคลที่เขาไม่เคยพบมาก่อน แต่แล้วเขาก็ยืนนิ่งในท่าแสดงความคารวะอย่างสูงต่อบุรุษแปลกหน้าเป็นเวลานาน และแล้วบุรุษผู้นั้นก็ลืมตาขึ้น ในตอนแรกเขายังไม่เห็นสวัสติ เขาคลายขาออกจากกัน แล้วนวดข้อเท้ากับฝ่าเท้าอย่างนุ่มนวล เขายืนขึ้นอย่างช้าๆ แล้วเริ่มก้าวเดิน เนื่องจากเขาเดินไปในทิศทางตรงกันข้าม เขาจึงยังคงไม่เห็นสวัสติ สวัสติเฝ้าดูบุรุษผู้นั้น โดยปราศจากซุ้มเสียงใดๆ บุรุษผู้นั้นก้าวเดินจงกรมอย่างช้าๆ ไปในวนาบท ครั้นเดินได้เจ็ดแปดเก้า บุรุษผู้นั้นก็หันกลับมา ขณะนั้นเองที่เขาได้สังเกตเห็นสวัสติ เขายิ้มให้กับเด็กน้อย ไม่เคยมีผู้ใดยิ้มอย่างอ่อนโยน จริงใจเช่นนี้แก่สวัสติมาก่อนเลย ราวกับถูกลากจูงจากพลังที่มองไม่เห็น สวัสติถลันเข้าหาบุรุษผู้นั้น แต่เมื่อเข้าไปใกล้ระยะห่างราวสองสามก้าว เขาต้องหยุดชะงัก นึกขึ้นได้ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าใกล้บุคคลผู้มีวรรณะสูงกว่า สวัสติเป็นคนจันทาน เขาอยู่นอกสังกัดวรรณะทั้งสี่ พ่อของเขาเคยบอกไว้ว่า พราหมณ์เป็นวรรณะสูงที่สุด ผู้เกิดในวรรณะนี้จะเป็นนักบวชและครูผู้สามารถอ่านและเข้าใจพระเวทและคัมภีร์อื่นๆ ทั้งยังมีหน้าที่บวงสรวงพระผู้เป็นเจ้า เมื่อพระพรหมทรงสร้างมนุษยชาติขึ้นมานั้น พวกพราหมณ์กำเนิดมาจากพระโอษฐ์ของพระพรหม กษัตริย์เป็นวรรณะที่สูงส่งรองลงมา ชาววรรณกษัตริย์เป็นผู้กุมอำนาจทางการเมืองและการทหาร เนื่องจากพวกเขากำเนิดมาจากพระหัตถ์ทั้งสองของพระพรหม ส่วนชาววรรณแพทย์นั้นเป็นพวกพ่อค้า ชาวนา และช่างฝีมือ ซึ่งกำเนิดมาจากพระเพลาของพระพรหม ที่เหลือคือพวกวรรณสูตร ซึ่งมาจากพระบาทของพระพรหม ถือว่าต่ำที่สุดในสี่วรรณะ พวกสูตรจะทำแต่งานที่ใช้แรงงาน ซึ่งพวกวรรณะสูงกว่าไม่ทำกัน แต่สมาชิกครอบครัวของสวัสติเป็นพวกจันทาน ซึ่งไม่มีวรรณะอะไรเลย พวกเขาจะถูกขับให้ออกไปสร้างบ้านเรือนนอกเขตหมู่บ้าน และทำงานชั้นต่ำที่สุด อาทิเก็บขยะ หว่านปุ๋ยคอก ขุดถนน เลี้ยงหมู และเลี้ยงควาย ทุกคนต้องยอมรับชาติชั้นวรรณะที่ตนถือกำเนิดมา คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์สอนไว้ว่า ความสุขอยู่ที่การยอมรับสถานะของตนเอง ถ้าคนจันทานเยี่ยงสวัสติแตะต้องตัวบุคคลที่มีวรรณะสูงกว่า เขาจะต้องถูกโบยตี ในนิคมอุรุเวลานั้น คนจันทานต้องถูกลงทัณฑกรรม โบยตีอย่างหนัก โทษฐานที่บังอาจแตะต้องตัวคนวรรณพราหมณ์ หากคนวรรณพราหมณ์หรือกษัตริย์ถูกพวกจันทานแตะต้องตัว ก็จะถูกรังเกียจว่ามีมลทิน ต้องกลับไปบ้านเพื่อทำการอดอาหารทรมานตนเป็นเวลาหลายสัปดาห์ เพื่อชำระตนเองให้บริสุทธิ์ เมื่อสวัสติต้อนฝูงควายกลับบ้าน เขารู้สึกขมขื่นที่ต้องเลี่ยงไม่เฉียดกลายไปใกล้ชนชาววรรณะที่สูงกว่า ซึ่งอยู่ตามถนนและละแวกบ้านของนายรามภู สวัสติรู้สึกว่าแม้แต่ควายก็ยังโชคดีกว่าตัวเขา เพราะพราหมณ์อาจสัมผัสตัวควายได้โดยไม่มีมลทิน แม้ว่าจะไม่ใช่ความผิดของคนจันทานเลย แต่ถ้าบังเอิญคนวรรณะสูงไปถูกตัวคนวรรณะจันทานเข้า คนจัณฑาลผู้นั้นจะต้องถูกโบยตีอย่างหนัก